นี่ ขอบคุณครับ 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 เอ็นดูเอ็นดูเสียงแปลกๆนะ สามนาจะเริ่มอายุแล้วเนี่ยนะเสียงเป็นอะไร หมด ว่าท่านจ่อยมาจ้ะ <laughs> ดีครับ เออเพลงนี้แหละจังมวน เสียงเสียง
ครับเสียงผมนี่แหละ
แคปแคปทันนะโห
ทำไมเสียงเป็นอู้อู้น้ำ
อ๋อเออมีเมียน เช็ดออกก็หน่อย
อ๋อเปิดกล้องเหรอ ได้ยินบ่ คนเป็นแค่แฟนเก่าได้พ้อหน้าเจ้าก็บุญแล้วอย่าเฝ้าตรงใจกลัวแค่มาทักทาย
มันได้ไป เสร็จได้เสร็จออกกัน
คนเป็นแค่แฟนเก่า
อะไร นับว่าสายตาพัง
ให้ถามก่อ
ให้ ถามก่อน
น
เหตุงานยังพักอยู่ใส
เฮ็ดงานหยังพักอยู่ไส เป็นจั่งใดสำบายดี ผมกับเขาน้องแฮปปี้ดีบ่ กินข้าวแน่เด้อคำแพง จ่อยลงแห้งเหลือแต่คอ
ใกล้แท้ ขาไอ้ไปละเขา
อ้ายไปละเขา อย่าทะเลาะกันเลย ให้บอกกับเขา
ไก่แท้ว่าซั่น
ไปว่า
อายตายจากใจ
ใจ จะไปแล้ว
ก็เลยก็ไก่โพด ก็ไก่โพด
ให้บอกกับเขา
ว่าถือกี้
ไป ว่าอ้ายตายจากใจ
เป็นห่วงบ่พอมาพอหน้า
จะไปแล้ว
แค่ให้สงสัยหยัง เกี่ยวกับอาย
รอถ่ายเด้อ
มีบุษกรได้ส่งเป็ดเทพไหมคุณ
โอ้ย ขอบคุณครับ โอกาส
อุ้ยมีบุษกรส่งอยู่แล้ว ขอบคุณครับ
เราใส่หัว
ไอเจมมาอยู่วะ ส่งมาแล้วไงแล้วส่งคืน
ไอ้ส่งขึ้นหลายกว่านั้น ขนมกินแล้ว
อยู่ขั้วน่ะไปเบิ่งอ่ะ ตาทั้งสองมองเจ้าในตอนที่เฮาทั้งสองยังอยู่ แต่มื้อนี้บ่ฮู้เป็นมื้อสุดท้ายหรือบ่ เวลาล่วงเลยมาฟันฝ่าชีวิตความหวังตั้งต่อ จะยังมีเจ้า ยื้อส่ำใดบ่อาจหยุดเอา ของนาฬิกาเบิ่งสาย ไอ้เจมไปแล้ว ใจสิขาดอ่านเถอะก่อนอ่านเถอะก่อน ความเยือกเย็นเกินใจคนมัวบ่ฮู้กำลังหวาดกลัวอิหยัง ย้านต้องใช้ชีวิตลำพังฝืนอยู่ต่อไปโดยบ่มีเจ้า ย้านต้องกลายเป็นคนถูกลืมกว่าน้ำตาซึมไปจนนิรันดร์ และชีวิตคงบ่สำคัญถ้ามันสิยื้อเจ้าไว้ สุด สุดท้ายก็ยื้อบ่ได้ สวัสดีหกร้อยสามสิบนะครับ ผมเบิ่งหยังหลายแท้ จะไปส่งมาแล้วบ่หั้นนี่ผมหลับตาผมบ่เห็น <laughs> ยุงหลายหลาย เดี๋ยวเบิ่งตลก ของนาฬิกาเบิ่งสาย สายตาเจ้าก็ฮู้ว่ากำลังสิ้นขอบคุณครับ
มา มาหน่อย
ใจสิขาด ความเยือกเย็นเกินใจคนมัวบ่ฮู้กำลังหวาดกลัวอิหยัง ย้านต้องใช้ชีวิตลำพังฝืนอยู่ต่อไปโดยบ่มีเจ้า ย้านต้องกลายเป็นคนถูกลืมกว่าน้ำตาซึมไปจนนิรันดร์ แลกชีวิตคงบ่
อื โอ้ย
อีกรอบ ความเยือกเย็นเกินใจคนมัวบ่ฮู้กำลังหวาดกลัวอิหยัง ย้านต้องใช้ชีวิตลำพังฝืนอยู่ต่อไปโดยบ่มีเจ้า ย้านต้องกลายเป็นคนถูกลืมกว่าน้ำตาซึมไปจนนิรันดร์ แลกชีวิตคงบ่สำคัญถ้ามันสิยื้อเจ้าไว้ สุดท้ายก็ยื้อบ่ได้ <laughs> เหลือสุดแล้วนี่
ได้หลายตัวแล้ว
เมื่อกี้นี่ได้ทั้งสอยได้
ได้
ทั้งหมา
ทั้งหมาน้อย
ว้าว
ได้บีส่งให้แล้ววะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราก็ให้เจ้าส่งคืน
สูงขึ้นหลายกว่านั้น
บ่เด้อ
ไอ้โน่กินหลายๆเด้อ
เขาจะกินหยังอยู่
ยังมาเป็นจักเทีย
เอาคนมัน ใส่เบิ้งคลิปดูถ่ายไว้
ที่เรียง
เขาคือว่าถ่ายคลิปไว้ คลิปไอ้นอนเลย
เอา ที่ถ่วงกันเนาะ <laughs> แหวนว่าซั่น อุ้ย อ๋อบ่แม่น ขอบคุณครับขอบคุณพี่นันนะครับดอกกุหลาบสามสิบดอก
อ๋อ
อุ้ยขอบคุณรถไฟครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ <laughs> แหวนนะเมื่อกี้อ๋อ ขอบคุณพี่เอกนะครับ สวัสดีน้องเจมส์น้องโน่
สวัสดีครับ
น้องเต้าสวัสดีครับ
ปลื้มใจจังมาเจอแม่ห่างก็จังเต็มตาหล่อนนั้นนาอายุเอาไว้เลยมาเกินสาวสองหน้าตาท่าทางก็เท่ถ้ามีเสน่ห์เป็นกองเจ้าของเดิมที่เคยครอบครองก็ปล่อยให้น้องไปได้ไงกัน
เจ้าของคนเดิมเขาปล่อยให้น้องมาได้ไงกัน
จำจันนะจ๊ะจำจันมองใดก็มาดูว่าบันเปิ้นไปก็คงแหลกลานเปิ้นในพันว่าพันหลายเดแม่ห้างมหาเสน่ห์ที่เปิดสาวๆนักเรียนมอ
น้องเจขอบคุณไม่เข้าจอเลย
มาห้องฟังห้องไปก่อนสาวๆนักเรียนมอ
ตัวสิแตกเลย
โอ้นออายถึงต่อเจ้าจันสาวไม่ห่างคนงามคำเพ่งเอ่ยเคยมีแฟนก็ตามธรรมดาก็เกินแล้วนั่งนั่นเอ่ยเคยก่อน
งามคำเพ่งเอ่ยเคยมีแฟน มาร้อง
ไม่พอ
เดียว
มาขาย
ก็พอ
ก็พอ
ของ
ว่าก็เป็นตาคาทักหายห้ามจะไว้ก็บ่ฟังได้น้องพี่อายหวังเสยแม่ห่างคนไทย
ว่าเป็นตาค้าหักหาย
สำบายใจมาเคียงได้ไกลมาพูดได้คุยเว้าสวยๆตั้งพูดตั้งผู้กับผู้ได้นอได้กินก็ถึงไม่ห่างได้เป็นแม่ห่างคือ
ซ้ำ
คือกระท้อประสบการณ์ก็คงมากพอถ้าพี่มีน้องก็เลยนิยม
กระตอประสบการณ์จะคงมากพอถ้าปล่อยมีน้องก็เลยนิยม
นิยมนิยมพี่แสนนิย
อยากแลงก็อยากลองอยากจองเป็นผู้ตามส่งแม่ห้างแม่สาวตาคมเป็นหนึ่งในล้านสลาแก้วตา
ม เต้นด้วยเต้นด้วย
ถึงมีแล้วที่ผ่านมาไม่เป็นปัญหา
เฮ้ย
เฮ้ย
มีอีกแล้ว
เลย
บุษกรคือนำฉันไปไกล <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ สาวแม่ห้างนางมีน้ำมีดีอีลีเดอสุภาพตาทางที่ก็แม่นบ่
กระจังก็ทำให้เจอ
มันมันมีจอมันมี
บ่แม่น
บางทีมันก็ไปก่อนเสียงเนี่ย ดนตรีอะ
มวนร้ายไหลวันขายความสุดๆขอบคุณครับขอบคุณของขวัญทุกชิ้นนะครับ บูบุษกรไหม
ไอจนเพื่อนไปก่อนนะ
ขอบคุณครับขอบคุณบุษกรสร้อยคอทองคำนะครับ
ขอบคุณครับ
<laughs> นั่นว่าซั่นทางนี้ลุกเต้นแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับฟ้าของขวัญนะมื้อนี้ไหม คุณน่ะหกพันห้าล่ะ
เออ
บ่แม่นเงินเด้เหรียญนั่นน่ะ
บุรีพ่นออกแล้วหลงทางก็เลยหายเสียดายเด้ความรักอยากสูบเอาขึ้นได
สาว
้
ขอบคุณนะครับ
หายไปเลื่อนไปจอยไปวอยวอยบ่ได้กินเปรียบคือความรักสิ้นบอกขึ้นโค้งบอกหวยหลัง
แม่
นั่งสูบแล้วสูบแล้วยัง
จะดีเหรอครับพี่สาว
นั่งสูบแล้วสูบเหล้าอย่าม้วนเก่าเกือบจำมือ สั่งมาคือความรักเปรียบใส่ยา
พี่จิ
มวน
ข้าหวังคือแคป
นั้น
บ่ทันว่าซั่น เพื่อนบ้านไหมนะว่าซั่นมีเพื่อนบ้านไหมเต็มเลยค่ะ แลกปลาวาฬ <laughs> บอกน้องไปนอนแนวซั่นตาโนก็เป็นซั่น
อยากนอนแล้วเนาะ
อืม
บ่ไปเลย
นอนนอนเบิดมื้อไหมไอ้โน่ไหม
เมื่อเจอปัญหาหมดปัญญานั่งอุราวันไหวพายุหัวใจอารมณ์ที่สมเหลือที่ หมดหวังนั่งดูบุหรี่เหมือนคนไม่มีดวงจะจิตจะใจ
นั่งท่องตึงนั่งตากันละ
แทบเลือนหายใจ น้อคนยากคนที่จากคงไม่รู้ช้ำแค่ไหน สิ่งผมรักแย่งของผมไปทำไม สงสารใจเถิดน้อทรมานควันบุหรี่ลอยเลือนเหมือนความรักกินไว้นักเมื่อเราจุดไฟเผาผลาญควันเค รักลอยอยู่ก็ไม่นาน รักหวานหวานก็มาคมเพราะลมลวง มาถึงช่วงในความปัจจัยเด็กจะบอกความเก่า มาถึงช่วงในความปัจจัยเด็กจะบอกความเก่าที่หลายเที่ยวเบาๆจำมันใจใจคิดเอาไว้สุบดีเป็นพิษที่ใส่มานานคิดจากเศร้าหลายครั้งขั้นผิดหวังจะผู้ยิ่งคนนี้ก็จะจาดีๆก็คือจะเปิดที่นายความรักอย่างแล้วก็คือฉันบ่ปล่อยไหล
ขอบคุณของขวัญนะครับ
ตั้งใจสุดท้ายแต่สิ่งที่หมายก็ยังมา ไกลห่างคิดไปปวดหัวใจไม่สางยังมาแยกทางนับภาษาอะไร ควันบุหรี่เป็นพิษยาเสพติดร้ายอยู่เพียงไหน อย่าเป็นมารผ่านหัวใจ ความรักลาก็ก้นบุหรี่มวนสุดท้ายพอทิ้งไป ตันปัญหาแฟนเลิกเรา เราเลิกยาเมื่อแฟนลาเหมือนควันจาง คือคนมันเหลือเพียงลาง คือคนมันเหลือเพียงลาง ใจและหลังคิดหอดความมนบุหรี่เป็นคนเหลือคนนิดน้อยใจคอยยังพะวงนั้นตกลงนอคนที่หวังแล้วความหลังเตือนใจ
เพลงอย่างว่าที่พระเอกร้องแหม
เอ้ย
เอาไว้ ต่างมาคือควัน
นี่ยังขอเจ้าอันก่อน
เพลงอย่างที่พระเอก
ไฟ ที่จางแล
อืมขอบคุณของ
คุณแผนคุณแผน
้ว
ขอบคุณอีคุณแผนนะครับ จากบุษกรนะครับ ฟิลลิ่งเจ้ากับเพลงคักที่จอยกันแล้วท่าน
เพลงอย่าง
เอาเพลงอันนี้เอาเพลงเสื้อเสือแล้วเนาะ
บ่เอเต้ยแหม
อันนี้ไหม ขอขอเพลง
ต้องเครียดอะไร ร้องเพลงเนาะ ปิดไหลซะอ่ะมา ต้องฟังต้นฉบับก่อนลูกค่อยมาฟังดนตรีสด บุษกรคือสิส
เอาลองเด้อ อ้ายว่าน้องลองได้เพลงนี้
เพลงอย่างบัด ทำได้เพียง
อืม
เอาเพลงโจโจแน่ ปิดเก่งร้องเก่ง
คิดฮอดจะกอดบ่ได้นะ
อีบึง
แซ่บบ่น้องโน่ว่าซั่น
แจ๊ด
เอาหอดไปนี่ ไปแล้วเหรอวะ
มันก็บ่ขึ้น
จาก รอนี่สองหนึ่ง นานกว่าจะทำใจ กว่าจะเรียนรู้เป็นอย่างไร
ว่าจะเรียนรู้ อย่างไร
รักของเธอฉันมันไม่ง่าย เมื่อวันเวลา ที่เคยสั่งสอนให้เราเข้าใจ
เข้าใจ
มันตัดสินให้ต้องลา
เจ้าลืม
ฉันคงไม่ท ที่เธอไป โอ้ยแค่ใจ ตลอดมา หมดเวลาแล้วเธอค
เวลาแล้ วเธอคง
งต้องไป
ต้องไป